สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหา มีพลังงานความรู้สึกที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์คนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่ทำอะไรลับหลังกับเราก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความมั่นคงในเรื่องการเงิน ทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณความเป็นตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานการเดินทางหรือการที่เริ่มต้นแห่งความรู้สึกครั้งใหม่ของคุณการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานการพบเจอกับคนที่รู้ใจหรือคนที่ใช่ หรือมีพลังงานกับอดีตที่ผ่านมา เป็นพลังงานของไพ่ความผูกพันหรือการที่ยังมีความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันอยู่นะครับมีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความนิ่งการกลับมานิ่งการกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Death จบเลิกราเพราะไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงมีพลังงานการที่ในทุกเส้นทางเดินนี้มีทั้งความทุกข์ความเศร้า ความผิดหวังความเสียใจคุณอาจจะปลดปล่อยกับความทุกข์และเริ่มต้นให้กับตัวเองนะครับมีพลังงานความอึดอัดหรือการปิดกั้นหรือความเสียใจ หรือเป็นพลังงานของการที่เป็นบาดแผลกับอดีตที่ผ่านมา ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับความเจ็บปวดที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้8เหรียญความทุ่มเทความตั้งใจ ความพยายามนะเป็นพลังงานการโฟกัสถึงเรื่องความรับผิดชอบในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูงนะถ้าคุณได้ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่7เหรียญนะ7ถ้วยนะครับเป็นพลังงานของไพ่โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าหรือเป็นโอกาสความฝันความหวังที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานของไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคนอดีตที่ผ่านมายังคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมที่คุณเคยเอาใจใส่เขาที่คุณเคยดูแลเขาในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่เจ้าหญิงนอติลุสนะการเติบโตความเป็นส่วนบุคคลในตัวคุณเองที่มีประสิทธิภาพการรู้จักในตัวของคุณการเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ ในเส้นทางนะความเชื่อมั่นและความที่เป็นตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นเป็นคนที่มีความตั้งใจเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับมีพลังงานของไพ่ในพลังงานของ เฟฮุตนะครับเป็นไพ่ของความมั่งคั่งการครอบครองความโชคดี ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินในปัจจุบันของคุณความสำเร็จและความสุขและความสำเร็จทางด้านสังคมในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบคนที่นิ่งเงียบห่างจากคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับมีพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหาเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับการกระทำที่ทำให้ความรักต้องจบกันออกมาก็ได้นะมีคนที่คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากพบเจออยากมองตาอยากพูดคุยอยากแลกกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาอาจจะบอกถึงความลึกๆว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังรักคุณมากมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานของไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้า King of Swords คือคนที่อาจจะเคยเป็นคนที่มีคนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่ใจร้อนหรือคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะหรือความเข้มแข็งในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่สองไม้เท้าการวางแบบแผนการวางเป้าหมายหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะปล่อยไม้เท้าหนึ่งถือไม้เท้าของคุณวางแบบแผนให้กับอนาคตในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่จัดเมนไพ่ผลวิบากกรรมไพ่แห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับมีพลังงานการตื่นรู้ การหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณในตัวคุณเองกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์มามากพอแล้วก็ได้คุณอาจจะเคยคุยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้กับความผิดของเขาหรือการที่ปิดบังหรือการที่ซ่อนเร้นหรือการที่เขาเป็นคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนคนนี้ที่มีคนที่เป็นคนที่ตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะตัวเลือกมากก็ได้ The Star เป็นพลังงานการกลับมาดูแลในตัวคุณเองการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของคุณนะมีพลังงานการเอาใจใส่และการดูแลในตัวคุณเอง10ดาบเป็นพลังงานให้ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานการทิ่มแทงใจหรือเป็นพลังงานความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงมีพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบเนี่ยคือการที่คุณอาจจะไปรับรู้ความจริงหรือการจับได้หรือเป็นพลังงานการที่คุณไปจับได้กับสิ่งที่ผ่านมาว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาเป็นฝ่ายที่ปิดบังเขาเป็นฝ่ายที่ซ่อนเร้นก็ได้นะมีพลังงานของไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างความเจ็บกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เสียใจนะเขาอาจจะไม่เคยหันกลับมามองในสิ่งที่เขาทำไว้กับเรานะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายคุณที่กลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้นเหนื่อยแลกกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันที่คุณกลับมารักตัวของคุณเองจะมีคนที่เสียดายจะมีคนที่เสียใจจะมีคนที่กลับเข้ามาทุ่มเทหรือการปกป้องกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งอาจที่เป็นพลังงานการที่ คุณไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ด้วยหรือเปล่านะมีพลังงานของไพ่เขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรไว้เหมือนกันก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่5ดาบการเลิกลาการหย่าร้างมีพลังงานการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันมีคนเจ้าอารมณ์ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความร้อนรนหรือในวันที่จบกันออกไปมีคนที่ร้อนรนมีคนที่เสียดายมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่จะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณในตอนนี้สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นไพ่ของแสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณ The Hermit เนี่ยคือการกลับมาคิดกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทเป็นฝ่ายเราที่พยายามมามากพอแล้วแต่ในตอนนี้คุณจะดูถึงความทุ่มเทของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีไพ่ของความที่มีคนคนหนึ่งที่ยังคิดถึงหรือยังลืมคุณไม่ได้หรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับสิ่งที่เขากระทำลงไปเป็นฝ่ายเขาที่คิดได้แล้วว่ากับการกระทำที่เขาทำผิดไว้ในตอนนี้เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ผลวิบากกรรมผลกรรมที่เขาไปทำไว้ก็ได้นะไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการเงินของเขาก็ได้เดอะซันความอบอุ่นความสมหวังความมีชื่อเสียง ความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณความเป็นอิสระหรือมีคนที่คิดถึงความอบอุ่นคิดถึงไออุ่นที่คุณกับเขาเคยร่วมทำร่วมสร้างด้วยกันนะในตอนนี้เหมือนคนที่จะกลับเข้ามาตั้งใจทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง King of Swords โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีหรือการที่โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือตอนเนี้ย คนเก่าๆคนเดิมๆคิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะมีพลังงานไพ่10เหรียญความมั่นคงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้การพูดคุยการเป็นครอบเป็นครัวการเคลียร์ใจในวันที่เขาไปแล้วมันเหมือนตอนที่ไปในครั้งแรกอาจที่มีความล่าเริงความสนุกสนานความสดใสแต่ในลึกๆแล้วในการที่ว่วงเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานในตอนนี้เขารู้สึกถึงไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในวันที่ไม่มีคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเขาก็ได้นะมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากกลับมาเรียนรู้กับความรักกับความสัมพันธ์เขาขาดคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้ากลับมาพูดคุยทักทายกับคุณขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือความที่เคยมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขาเป็นฝ่ายเขาที่รู้คุณค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับคนที่นิ่งเงียบห่างจากคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาในปัจจุบันนะครับว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงนะมีพลังงานของไพ่9ถ้วยนะเป็นพลังงานของไพ่ความคิดหรือการที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขาเป็นฝ่ายเขาที่นั่งเศร้าเป็นฝ่ายเขาที่คิดว่า กับการที่เขาเลือกเส้นทางเดินหรือโอกาสที่เขาเสียดายนะในตอนนี้เหมือนกับการเริ่มต้นห่วงแห่งความรักหรือการกลับเข้ามาพร้อมที่จะทุ่มเทหรือเป็นพลังงานการที่เขาคิดว่าการที่จะติดต่อกลับเข้ามาเหมือนคุณมีกำแพงหรือการปิดกั้นหรือการบล็อกกันไปเขาอยากกลับมาพูดคุยทักทายแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไป Queen of Cup ราชินีสายน้ำถ้วยก็คือแห่งความรู้สึกคุณคือคนที่ห่วงใยคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุดนะในตอนนี้มีคนที่จะกลับเข้ามาเอาใจใส่คุณคอย take care คุณคอยดูแลคุณนะครับมีพลังงานของไพ่การเริ่มต้นมีไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนความชั่งใจความไม่แน่นอนหรือเป็นพลังงานของไพ่ในความคิดของคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเคยทำผิดกับเราเราอาจที่เป็นฝ่ายที่ยังลังเลยังไม่แน่นอนกับการกระทำของเขาก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่รู้ถึงการกระทำและพฤติกรรมของเขานะครับมีพลังงานของไพ่เดอะฟูลนะ7ถ้วยนะครับคนคนนี้อาจจะมีพลังงานการที่เป็นอิสระหรือมีพลังงานการที่ ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนกับการที่อยากกลับมาร่วมความฝัน อยากกลับมาร่วมความหวัง อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ มีพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นพลังงานของไพ่คำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานของไพ่คนที่อาจจะเป็นการที่เขาคิดได้ในวันที่ไม่มีคุณนะ มีพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Swords คนที่เจ้าอารมณ์ คนที่ใจร้อน หรือคนที่มีอีโก้กำลังที่จะลดพลังงานอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานของไพ่10ไม้เท้าความทุ่มเท ความแบกภาระความพยายามนะตอนนี้จะดูถึงความทุ่มเทของเขานะครับ มีพลังงานของไพ่การแอบสืบแอบส่อง อยากทักทายอยากติดต่อกลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ของคุณเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะ ในตอนนี้เขาก็แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แอบมองมาคุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีหน้าที่การงานที่เติบโตในของคุณก็ได้นะ หรือการที่มีเงินเก็บมากขึ้นก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่7เหรียญ การเฝ้ารอการรอคอยหรือการรอคอยให้คุณเปิดโอกาส หรือให้คุณเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของความเสมอต้น ความเสมอปลายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ร่วมทำกันอีกครั้งหนึ่ง หรือการที่คุณจะดูถึงความเสมอต้น ความเสมอปลายของคนคนหนึ่ง ทุกเส้นทางเดินมันจะเป็นทีละขั้นทีละตอน ในตอนนี้คุณจะดู ถึงการที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยดูถึง วันเวลาและก็การกระทำของเขามีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานให้การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงความผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยน มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลง มีพลังงานของไพ่ความเสียใจ เขาอยากบอกคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเสียใจที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขา ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่มีค่า เขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยว เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณอยู่ เป็นฝ่ายเขาที่ไปต่อไม่ได้ ในวันนี้ในวันที่ไม่มีคุณน่ะเขาเหมือนกับความรู้สึกที่ไปต่อไม่ได้ เขารอคอยคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะครับ มีพลังงานของการ take action การเดินหน้าของคนคนหนึ่งนะเดทจบเลิกราเพราะไม่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไง รู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไง เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะ เป็นพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูว่าคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาจะกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองในสิ่งที่เราจะพูดคุยกัน ในสิ่งที่คุณกับเขาจะเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะ ในตอนนี้โอกาสที่คุณจะมอบให้ใครสักคนหนึ่ง มอบให้กับคนที่รู้ค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของไพ่ Eight of Cups นะคือการเริ่มต้นความรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่งการพบเจอความผูกพันความห่วงใยความเอาใจใส่นะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมานะครับเป็นคู่ เขาอยากกลับมารู้สึกถึงความ เอาใจใส่กันอีกครั้งหนึ่งกลับมามองตากลับมารู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เกื้อกูลคุณคือคนที่เกื้อหนุนสำหรับเขานะมีพลังงานการ move on หรือการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะครับมีพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายหรือการวางแผนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขานะครับมีพลังงานของไพ่สามเหรียญ The World นะครับเป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะไปเรียนรู้โลกใหม่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่คิดผิดไปหรือการที่เขาอาจจะหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันที่เขาคิดได้อย่าควรกลับอย่าควรคืนในความเสียใจในความเสียดายในความเจ็บปวดในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดมากมากๆนะเหมือนการที่พลาดโอกาสที่ดีหรือโอกาสที่ดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ The Fool นะการเริ่มต้นใหม่เป็นไพ่ของการที่จะมีคนที่แก้ไขหรือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่นะเหมือนกงล้อแห่งวันเวลาและก็มีพลังงานการที่เหมือนกับการที่ตื่นรู้หรือการคิดได้ในตัวเขาเองโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจได้มาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักด้วยกันนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นความผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอพลังงานของไพ่สรุป มีพลังงานไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอด้วยมือของคุณด้วยเป้าหมายของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดและสร้างด้วยมือของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นหรือมีพลังงานของไพ่การที่กระทำที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขกับการกระทำของเขาก็ได้หรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือยังไม่มีการที่ยังไม่หลุดพ้นซึ่งกันและกัน King of Cup มีพลังงานของการกลับมาถือหัวใจเขาอยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยมีคนที่จะมาเอาใจใส่คุณห่วงใยคุณ The Chariot การเดินหน้าของคนคนหนึ่งนะมันจะมีพลังงานการเดินทางในช่วงนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Wheel นะครับ Wheel of Fortune นะเหมือนมีพลังงานของการที่มีวันเวลาที่เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอแต่คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณเองคุณจะเป็นคนที่กำหนดและเดินในเส้นทางของคุณมีพลังงานไพ่7ดาบช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของไพ่7ดาบนะครับมีพลังงานการที่มีคนที่หวังผลประโยชน์กับเราหรือการที่หวังในเรื่องการเงินกับเราใครที่เข้ามาอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะครับมีพลังงานของไพ่ใน คิงถือเหรียญนะมีพลังงานของไพ่การ Page of Wands นะครับมีพลังงานของไพ่ The Empress นะมีพลังงานของไพ่เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์มีพลังงานความคิดถึงความโหยหามีไพ่ของ9เหรียญโสดสวยนะครับเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์การเริ่มต้นการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองนะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่การช่วยเหลือหรือมีไพ่ของผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับเราอยู่ The Sun ความสำเร็จความสุขเป้าหมายแห่งชัยชนะในตัวของเราเองนะในเส้นทางเดินของเรานะครับมีพลังงานของไพ่5เหรียญ5เหรียญนี้เป็นพลังงานการที่ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของ5เหรียญนะ5เหรียญคือการเงินนะครับมีพลังงานของไพ่10เหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งมีพลังงานการติดต่อ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีไพ่ของ The Empress The Emperor มีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณมีคนที่อยากกลับมาในตอนนี้ก็ได้เหมือนโชคชะตา นะกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ